อ๋อสวัสดีท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชม น้ำผุขึ้นมา ไหลออกจากพื้นดิน ซึ่งเป็นน้ำใสสะอาด สามารถที่จะนำมาบริโภคได้ คล้ายเป็นน้ำบาดาล น้ำธรรมชาติ ผุขึ้นมาจากพื้นดิน ให้ท่านผู้ชมนี่ กำลังไหลออกมาตลอดปี ไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหน้าฝนก็ใสอยู่อย่างนี้แหละ แล้งก็เท่าเดิม ก็ฝนก็ไหลออกเท่าเดิม ไม่มากก็ไม่น้อยไม่เปลี่ยนแปลง น้ำธรรมชาติพาท่านผู้ชมมาชมดู บริเวณนี้ใช่หมดแล้วนี่ ตรงนี้เป็นร่องน้ำไหลลงไป ลำน้ำ สาขา ของมัน แล้วก็ไหลลงไป ลงสู่แม่น้ำท่า แม่น้ำแค อันนี้เป็นร่อง ร่องน้ำ สองข้างนี้ก็เป็น สวนยางของเกษตรกรชาวบ้านเขา ใสสะอาดบริ น้ำสามารถมาดื่มบริโภคได้ แต่เราจะต้อง ทำร่องให้มันดีๆ ไม่ต้องไป อะไรมากมาย มันสะอาด ท่านผู้ชม มีหลายอย่างต้นไม้เป็นผักพืช ชนิดเรา นำมารับประทานได้ อันนี้ ที่มองเห็นต้นกันจองชาวบ้านเขาเรียกว่าต้นกันจอง เอามาเป็นผักมาลวก จิ้มน้ำพริก กินกับน้ำพริก กินสดๆก็ได้ หรือจะนึ่งก็ได้ มาทำเป็นเมนู เป็นอาหารรับประทาน เป็นวิตามิน ผักพวกนี้วิตามิน อันนี้ต้นบอน เกิดขึ้นตามร่อง นี่นิยม ไปไหนตรงนี้หมดแล้วนี่แถวบริเวณนี้ ที่มี เป็นร่องน้ำ ไหลมาจากข้างบนนู้น มองไม่เห็นมันเพราะว่ามันต้นหญ้ามัน ขึ้นปกคลุมไปหมดต้นบอน หญ้าหลายชนิด เป็นเถาบ้างเป็น ต้นเป็นหญ้า ปกคลุม นี่เป็นต้นยาง ยางชาวบ้านเขา ชาวเกษตรกร ยางแล้วมัน น้ำท่วมมันไม่ ไม่สมบูรณ์ น้ำก็เลยไม่ ไม่มีน้ำยาง เจ้าของก็เลยไม่กรีด ไม่กรีด ตรงนี้ ก็เป็นต้นยาง เป็นสวนยาง สวนยางชาวไร่ ชาวเกษตรกรเขา ตรงนี้ก็ เป็นร่องน้ำ ดินพวกนี้ก็เกิดจาก น้ำป่ามาทับถม ก็เลย เอาดินทรายมา มาทับมาถม ไม่เสมอกันนี่เป็นร่องร่องน้ำ ลำไหลลงสู่ข้างล่าง นี่ แล้วก็อยู่อย่างนี้ ฝนก็อยู่อย่างนี้ ชาวบ้านคนอยู่ใกล้ก็สบายน้ำใช้สบาย ต้องเอามาที่ไหนน้ำ ทำ ที่มันดีๆแล้วก็ไหลมาแล้วก็ เป็นที่กองของมัน ผลผุดขึ้นมาจากพื้นดินนี่ มันไม่ไหลมาจาก <coughs> บนเขาก็ดีไม่ไหลมาจากห้อง จากลำน้ำลำห้วย ที่ไหนที่ใด แต่มันก็ไหลมา ตามร่องมันนี่แหละ แล้วก็ลงสู่ข้างล่าง ท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นลำน้ำ ร่องน้ำเล็กๆมีพวกผักทั้งหลายเกิดขึ้น ผักกินได้ทั้งนั้นแหละ เป็นผักบุ้งก็ดี ผักที่รับประทานได้ ชาวบ้านเขาก็มาเก็บไป ไปทำอาหารไปทำเมนูอาหาร กัน เป็นร่องน้ำ พอถึงหน้าฝนก็อย่างนี้ หน้าแล้งก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่เกี่ยวหน้าฝนหน้าแล้ง นี่ท่านผู้ชม พยายามดูให้ดีนะ มันขรุขระ แต่ก่อนมันเป็นร่องน้ำที่ดี ทีนี้พอเกิดพายุเกิดฝนตกหนักเอาโคลนไหลมาจากภูเขามาทับถมกัน ก็ทำให้สภาพต่างๆเปลี่ยนไปหมด อันนี้ก็เป็นผักบุ้งตามร่องของมัน มันจะร่อง ร่องน้ำ ร่องน้ำค่อยไหลมันตลอดแล้งตลอดฝน เดือนห้าก็เยอะ ไหลอย่างนี้แหละ ไหลอยู่เหมือนเดิมนี่แหละมาก มันแต่ถึงเดือนห้ามันก็ยังไม่แล้ง ท่านผู้ชม จบคลิปนี้ก่อน สวัสดี